แปรงฟันครับ เซเว่นแปรงฟัน แปรงฟันครับ ฝึกแปรงฟันครับ ฝึกแปรงฟันได้แล้วครับ ไหนเอาแปรงสีฟันแปรงฟันดิ แปรงฟัน แปรงฟันสิลูก เอาเข้าปากก่อน เอาเข้าปากแปรงฟัน แปรงฟันเอง เซเว่นแปรงฟัน พี่เจ้าสัวครับ พี่เจ้าสัว พี่เจ้าสัวอยู่ข้างบ้านเรา พี่เจ้าสัวไปโรงเรียนแล้ว พี่เจ้าสัวอาบน้ำเหรอครับ พี่เจ้าสัวเป็นพี่เซเว่น5 เดือน แปรงฟัน แปรงฟันด้วยน้ำอุ่น อ่ะแปรงฟันก่อนครับ แปรงฟันครับ แม่พี่เจ้าสัวก็แปรงฟันแล้วเนี่ย แปรงฟันทุกวันดีทุกวันเนาะ อร่อย แปรงฟันกับน้ำอุ่นใช่ไหมลูก ไม่กัดครับ แปรงครับ อีกด้านครับ แปรงฟันเก่งมาก เก่งมาก เก่งครับ แปรงฟันครับ แปรงเสร็จยัง มาจะได้แต่งตัวให้ ไปออกกำลังกาย วันนี้สายมากเลยเซเว่น 7 โมงแล้วลูก ปกติตี 5:30ลูกก็ตื่นแล้ว วันนี้ลูกตื่นสายนะ เดี๋ยวไม่ได้เรียนเตรียมอุดมนะ โอเคยัง กินน้ำอุ่นทุกเช้านะครับ จะได้แข็งแรง ลูกนอนห้องแอร์ ลูกต้องดื่มน้ำอุ่น เลือดจะได้ไม่แข็งตัว รู้เปล่า เสร็จแล้วใช่ไหม โอเคนะ